สวัสดีครับ อยู่กับผมแม็กครับ แล้วเราอยู่กับนี่เลยครับ โมเดลล่าสุดครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปครับสำหรับ Royal Enfield Shotgun 650 ครับ detail ของตัวรถจะมีอะไรบ้าง มารวมไปถึงเอกลักษณ์และดีไซน์การขับขี่ของตัวรถจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้พาไปชมพร้อมๆกันครับ มาพูดถึงในเรื่องของ Shotgun กันก่อนครับ ว่า Shotgun 650 ตัวนี้จากทาง Royal Enfield ครับ ถูกออกแบบมาแน่นอนว่าเป็นรถในสไตล์คลาสสิกดั้งเดิมเลยทีเดียว แต่ไม่ใช่คลาสสิกซะทีเดียวครับในพศนี้ ตัวรถถูกเสริมในเรื่องของ performance รวมไปถึงเทคโนโลยีเข้าไปในตัวรถในการใช้งานหลาย ๆ ส่วนครับ แต่แน่นอนยังคงไว้ด้วยเอกลักษณ์ของตัวรถ เหมาะสำหรับการ custom แล้วก็เลือกตกแต่งรวมไปถึงการขับขี่ที่หลากหลายครับทั้งทางใกล้และทางไกลนั่นเองครับผมมาดูกันที่ส่วนหน้ารถกันก่อนเลยครับ เราจะเห็นครับในเรื่องของเป็นรูปทรงไฟกลมอย่างนี้ครับ เป็นไฟแบบ LED นะ แต่ว่าในเรื่องของไฟเลี้ยวทั้งสองข้างสีส้มเนี้ยยังเป็นในเรื่องของไฟหลอดอยู่ครับ บริเวณใกล้กันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของชิวสีดำตรงนี้มาให้ ซึ่งเป็นชิวเล่นระดับด้วยนะ มีการโค้งเว้ารับกับส่วนที่เป็นเรือนไมล์ทางด้านหลังของตัวรถ แล้วตรงนี้ก็มีโลโก้ของ Royal Enfield ปั๊มอยู่ครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลย งานเรียบง่าย ตรงนี้ชิ้นเป็นพลาสติกนะ เนี่ยรวมไปถึงโคม แล้วก็ในเรื่องของระบบไฟอย่างที่บอกเป็น LED ส่องสว่างชัดเจน แล้วก็มีโลโก้ Royal Enfield อยู่ตรงนี้ครับ ในเรื่องของระบบโช้คหน้าครับ เป็นโช้คหน้าแบบหัวกลับครับนี่สีดำตรงนี้มาเลยนะ จากโชว่าครับผม รวมไปถึงของตัวรถเองนะ ยังได้ในเรื่องของระบบดิสเบรกมาให้ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ หน้าจานดิสเบรกขนาด 320มิลลิเมตรแล้วหลังขนาด 300มิลลิเมตรครับ ในเรื่องของล้อแม็กตัวนี้ครับ เป็นล้อแม็กสีดำเลยนะนี่เป็นสีดำอย่างนี้ลายอย่างนี้มาเลย ขนาด 18 นิ้วนะล้อหน้าและล้อหลังขนาด 17 นิ้ว ในเรื่องของยางครับลายยางให้มาก็เป็นแบบ road แบบ city เลยนะ แบรนด์ก็จะเป็นของทาง CEAT นะครับ ซึ่งก็เป็นแบรนด์ยางจากประเทศอินเดียนั่นเองครับ แล้วก็ในเรื่องของบังโคลนหน้าครับ ตรงนี้ให้มานะครับ สีเดียวกันกับตัวรถตรงนี้เป็นเหล็กเลยนะ ตรงนี้แข็งแรงเลยเนี่ยมี แล้วก็มีโลโก้ของ Royal Enfield อยู่ตรงนี้ครับ ก็เหมาะสมกับการใช้งานรวมไปถึงคุณได้ในเรื่องของเทคโนโลยีที่ดีกว่ารถเดิมในยุคก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบช่วงล่างช่วงหน้าเป็นหัวกลับ แล้วก็ในเรื่องของระบบดิสเบรกมาให้ อันนี้มองว่าในยุคใหม่มีส่วนนี้มาค่อนข้างดีครับ ไล่เรียงมาดูกันต่อครับ ตรงนี้นะครับมาที่บริเวณกลางตัวรถอย่างแรกครับ รถในทรงสไตล์ คลาสสิกอย่างนี้ ถังน้ำมันขนาดใหญ่ครับ รูปทรงเต็มๆอย่างนี้ มีโลโก้ Royal Enfield อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีการเล่น detail เล่นเส้นสายค่อนข้างสวยงามอยู่นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กัน มาเรื่องของเครื่องยนต์ครับแบบสูบคู่ครับ 648 cc ครับ ตรงนี้มีมาให้สำหรับการ setting ในเรื่องของการขับขี่ Shotgun ก็ต้องบอกว่าเหมาะในทุกช่วงความเร็วตั้งแต่รอบต้นไปถึงรอบปลายเลยทีเดียวครับสำหรับเครื่องยนต์ลูกนี้ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ในรุ่นเดียว 650 cc เนี่ยก็ใช้เครื่องยนต์ลูกนี้ในหลาย ๆ รุ่นเช่นเดียวกันครับ บริเวณใกล้ ๆ ครับนี่มีการ์ดกันมาให้ทั้งสองฝั่งนะ เป็นเหล็กอย่างนี้เลย แล้วก็มีการเนี่ย ปั๊มพิมพ์โลโก้ Royal Enfield สวยงามเลยทีเดียว อันนี้ค่อนข้างเท่นะ ไม่ใช่สติกเกอร์ ค่อนข้างสวยงามครับ detail ของตัวรถนะ แล้วก็จุดที่ใกล้ ๆ กันครับ ก็คือบริเวณท่อ ออกทั้งสองข้างเลยนะ ทั้งซ้ายและขวาตรงนี้ค่อนข้างสวยงาม เป็นการเปลือยโชว์เครื่องตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ นี่โลโก้ Royal Enfield เด่นๆ ก้อนใหญ่ๆ ตรงนี้เลย ใกล้ๆกันครับ พักเท้าตรงนี้เป็นฝั่งในเรื่องของเบรกหลังนะ มีมาให้ แล้วก็หุ้มยางมาให้อย่างดีเลย แล้วก็เป็นพักเท้าชิ้นเดียวชิ้นเต็มมีเป็นเหล็กพับอย่างเงี้ยพับไม่ได้เป็นพับขึ้นพับลงเฉยๆ แล้วก็ตรงกลางครับก็ฟุตเพจแบบว่าวางเท้าแบบที่เป็น ชิ้นยางปั๊มโลโก้ Royal Enfield เช่นเดียวกันครับผม แล้วก็มาดูกันที่จุดเด่นบริเวณในเรื่องของเรือนไมล์ของตัวรถกันบ้างครับสำหรับเจ้า Royal Enfield Shotgun 650 เนี่ยเขาจะแบ่งเรือนไมล์เป็นแบบเรือนไมล์กลมแยก 2 ส่วนนะครับผมก็จะมีในบริเวณนี่เป็นดิจิตอลกึ่งตัวเข็มนะ ซึ่งสามารถดูค่า stat ต่างๆ ฝั่งซ้ายตรงนี้ได้เลย ก็จะเห็นเป็นไมล์เข็มเลื่อน แล้วก็รวมไปถึงการดู stat ค่าต่างๆ ในเรื่องของน้ำมันเนี่ยก็จะดูได้จากจอดิจิตอลตรงกลางครับ รวมไปถึงอีกเรือนไมล์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรือนไมล์เล็กๆนะให้มา ซึ่งตรงนี้สามารถเชื่อมกับแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกนะ ดูในเรื่องของเวลารวมไปถึง stat ต่างๆ ก็ถือว่าในรถยุคนี้การมีมาให้เนี่ย เรือนไมล์ตัวเล็กเป็นแบบสีด้วยนะ แล้วก็เรือนไมล์ตัวนี้เพื่อดูค่าของตัวรถต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนดีครับ แน่นอนว่าเป็นแบบแฮนด์บาร์อย่างนี้ทรงมาตรฐานนะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยตัวในเรื่องของ ระบบเบรกครับ แล้วก็ในเรื่องของคลัตช์เนี่ยสามารถปรับได้แบบนี้นะ แบบหมุดหมุดหมุนปรับได้คลาสสิกดีเหมือนกัน แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับ ในเรื่องของกระจกข้างก็จะเป็นติดปลายแฮนด์อย่างนี้มาให้เลยนะ งานค่อนข้างแน่นหนาเลย แล้วก็แฮนด์ทั้งสองข้างมีการพิมพ์โลโก้ Royal Enfield อยู่เป็นยางจับค่อนข้างกระชับอยู่แล้วครับ ในเรื่องของประกับซ้ายนี่ก็จะมีในเรื่องของเป็นการใช้งานแบบมาตรฐานเลยนะนี่ในเรื่องของไฟสูงไฟต่ำเป็นแบบนี้เลื่อนเอา ไฟขอทาง ไฟสูงไฟต่ำ บริเวณต่ำลงมาก็จะเป็นในเรื่องของไฟเลี้ยวสองฝั่งซ้ายและขวา แล้วก็ด้านล่างก็เป็นเรื่องของแตรครับนี่กดให้ฟังสักนิดหนึ่ง เสียงแน่นหนาตามสไตล์ มากันที่ประกับขวาครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ Off Run Start นะ แล้วก็นี่ Emergency นะ ไฟขอทางตรงนี้มีมาให้ครับ ก็ค่อนข้างที่จะเรียบง่าย ชิ้นงานค่อนข้างแน่นหนาครับแฮนด์บาร์เป็นทรงอย่างนี้ไม่มากนะ ค่อนข้าง โน้มมาด้านหลังนิดนึง แล้วก็ตรงกลางครับ ตรงตุ๊กตาแฮนด์นี่ก็คือจะเป็นโลโก้ Royal Enfield สลักไว้เลยนะตรงนี้ครับ แน่นอนข้างบนโลโก้ครับก็จะโชว์ในเรื่องของโลโก้ของโช้คหน้าที่เป็นของโชว่าหัวกลับนั่นเองนี่ตรงนี้เลยโชว์โลโก้นะ กุญแจของตัวรถเองเป็นแบบธรรมดามาตรฐานเลยครับ การใช้งานไม่วุ่นวายอย่างที่เราคุ้นกันดีนี่ ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นครับ เป็นโลโก้ปั๊มลาย Royal Enfield บิดซ้ายล็อก บิดขวาเปิดตามมาตรฐานเลยครับผม แล้วก็มาที่บริเวณตรงถังน้ำมันเปิดง่ายอย่างนี้เลย เรียบง่ายปิด กด แล้วก็แน่นอนถัดจากในเรื่องของฝาถังน้ำมันครับ ความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ 13.8 ลิตรนะ ตรงนี้สำหรับเจ้า Royal Enfield Shotgun อย่างนี้เลย โอ้ เต็มถัง ในเรื่องของเบาะนั่งครับ เป็นอโตโฉมนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบตอนเดียวอย่างนี้นะ มีสลักโลโก้ Royal Enfield ครับ เท่ๆ หนาๆ นุ่มๆ อย่างนี้เลย ไม่ออกไปทางนุ่มมากนะ ค่อนข้างที่จะ firm ๆเด้งกลับด้วยซ้ำอาจจะดูแน่นๆหน่อย เพราะว่าพอได้ลองนั่งเนี่ย อย่างท่านั่งของตัวรถเองก็ต้องบอกว่า ผมพลิกมาตรงๆ ตอนแรกอะ่ะ ผมคิดว่าพอขึ้นมาคร่อมมันจะมีการแบบต้องยื่นไปนิดๆใช่ไหมแต่ไม่เลยครับ เพราะว่าด้วย position ของตัวรถเอง ตัวด้านหน้าโช้คหน้ามันตั้งไม่โน้มมาก มันจะไม่ไปทาง cruiser แบบเอนเอนขนาดนั้นนะ ค่อนข้างที่จะตั้งชันตรงด้วยซ้ำรวมไปถึง sizing ของยางเนี่ย เพราะฉะนั้นมันทำให้เรานั่งแบบได้ position แบบหลัก ergonomic ที่ค่อนข้างที่จะดีครับ แทบจะนั่งหลังตรงเลยนะ เพราะเบาะตอนเดียวนี้เห็นไหมเราก็ขึ้นวางเท้าอย่างเงี้ย แขนก็ไม่ได้ยืดไปมากเลยทั้งสองข้าง ค่อนข้างที่จะขี่สบายด้วยซ้ำหมายถึงท่านั่งนะ เพราะตอนแรกผมคิดว่านั่งแล้วแบบมันจะแบบถอยเอนลงมาใช่ไหมแต่อันเนี้ยไม่เลยขึ้นมาตัวแขนปุ๊บ ไม่ต้องยืดไม่ต้องอะไรควบคุมค่อนข้างที่จะ เข้าที่เข้าทางอยู่เนี่ย กดอย่างนี้เลย ขาแนบถังอย่างนี้เลย ตรงๆ ไม่ต้องแบบโน้มอะไรมาก ทั้งสองฝั่งเข้าเกียร์เนี่ยมันก็ได้เป็นทรงเนี้ยเบาะนั่งตอนเดียว ผมก็ค่อนข้างน้ำหนักเยอะอยู่นะ หนัก 90 เนี่ย คุณดูเต็มตูดเต็มเท้าอย่างนี้สูง 173 ค่อนข้างเต็มเท้าแน่นอนผู้ชาย 170 ก็น่าจะค่อมได้สบายๆ อันนี้อยู่บนเบาะนะไม่ได้ยืนเขย่งเพราะถ้าเขย่งอ่ะสบายแน่นอน นี่ก็จะเป็นในเรื่องของท่วงท่าการนั่งของเจ้า Shotgun คันนี้นะ ต่อมาครับด้านช่วงหลังของตัวรถยังคงความคลาสสิกครับ เป็นแบบโช้คคู่นะตรงนี้ให้มา รวมไปถึงตรงนี้ครับ ชิ้นเดียวกันเลยนะ เป็นในเรื่องของบังโคลนหลังเต็มๆใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่อย่างนี้มาเลย เป็นงานเหล็กเช่นเดียวกันเนี่ยเคาะเลย ชิ้นใหญ่เต็มๆนะ เพราะจริงๆของตัวรถก็จะมีในเรื่องของเบาะเสริม แถว 2 ก็มี แต่อันนี้พอเป็นเบาะเดี่ยวมันก็จะดูโกโก้โกโก้หน่อย ในช่วงของตัวท้ายรถนะครับ ถัดจากบังโคลนร่างลงมานะ คุณก็จะได้เป็นแบบโช้คคู่นะ อันนี้เป็นสีดำโดดเด่นอย่างนี้เลยครับ แล้วก็เป็นแบบ swing arm คู่นะ ตรงนี้เป็นดิสเบรกหลังด้วย ขนาด 300มิลลิเมตรครับ นี่ได้ระบบเบรกจาก ByBre ทั้งหน้าและหลังเลยนะ แล้วก็ได้ล้อหลังครับขนาด 17 นิ้วครับ มาให้ตรงนี้นะครับผม รวมไปถึงมันก็จะรับกับท่อที่เป็นสีดำทั้ง ทั้งชิ้นอย่างนี้เลย นี่เลยนี่คือท่อเดิมจากโรงงานนะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ ทางด้านฝั่งซ้ายก็จะเป็นในเรื่องของระบบส่งกำลังที่เป็นโซ่นะ แล้วก็มีท่อเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาขี่พอเห็นจากด้านหลังมันก็จะออกเป็นท่อคู่ ค่อนข้างที่จะเท่ทีเดียวครับผม ในส่วนของท้ายรถครับ ไฟตรงกลางก็จะเป็น LED รวมไปถึงไฟเลี้ยวทั้งสองข้างเนี่ยเป็นไฟหลอดนะ สีส้มอย่างนี้เลยค่อนข้างโดดเด่นครับ แล้วก็ท้ายลาดลงไปตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของตำแหน่งของการติดตั้งในเรื่องของทะเบียน เรียกได้ว่าภาพรวมต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าจะเหมาะกับสไตล์ของใครที่ชอบตกแต่งรถ หรือเรียกได้ว่าการสไตล์ custom นั่นเอง ถามว่าทำไม เพราะว่าตัวรถเองครับ ออกแบบมาเพื่อให้คุณสามารถ custom ได้อย่างที่ต้องการครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณจะเปลี่ยนอะไรล่ะ รวมไปถึงท่อไหม เปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนท่อ เปลี่ยนพักเท้า เปลี่ยนแฮนด์บาร์ขึ้นมา แน่นอนครับว่าตัวรถคันนี้ครับสามารถออกแบบมาเพื่อคุณสามารถใช้งานแบบ Daily Life เลยก็ได้นะ จากที่ผมบอกเมื่อกี้ด้วยท่าทางการขับขี่ของตัวรถอะที่มันไม่ต้องโน้มมาก มันไม่เมื่อยหลังมาก เพราะฉะนั้นในการขับขี่สามารถขับขี่ใช้งานได้ทุกวันอยู่แล้ว รวมไปถึงขับขี่ทางไกลครับ คุณจะไปติดอะไรเพิ่มปะติดกล่องไหม ติดกระเป๋าหรือเปล่า มีคนซ้อน มีเบาะคนซ้อน แล้วก็จะตกแต่งอะไร อันนี้ก็เรียกได้ว่าทาง Royal Enfield Shotgun 650 เนี่ย มองว่ารถคันนี้มันน่าจะต่อยอดในการตกแต่งในการขับขี่ได้ครับสำหรับใครที่ไม่ชอบรถเดิมซื้อมาแล้วรู้สึกว่ามันยังเท่ไม่โดนใจพอ อันนี้ก็สามารถไป custom ได้ดั่งใจเลยนะ ลองติดต่อเขาดูทาง Royal Enfield ครับผม และนี่ก็คือภาพรวมของเจ้า Royal Enfield Shotgun 650 ครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการขับขี่บ้างครับ ว่าตัวรถคันนี้จะขับขี่แล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ เครื่องยนต์ของ Shotgun 650 ครับ ต้องบอกเลยว่ามาพร้อมกับเครื่องยนต์สูบคู่อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เลยนะ ขนาด 648 ซีซีครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 47 แรงม้าครับ ที่ 7,250 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 52.3 นิวตันเมตรที่ 5,650 รอบต่อนาทีครับผมสำหรับการขับขี่ตอนแรกเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะอย่างที่เราเล่าไปครับ ตัวรถมองค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าจะต้องทิ้งตัวหรือเปล่า และควบคุมตัวรถยากหรือเปล่า แต่พอขึ้นไปคร่อมตัวรถเองครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยความสูงของตัวเบาะเองนะอยู่ที่ 795 มิลลิเมตรนั่นทำให้เหมือนคร่อมรถมอเตอร์ไซค์ปกติเลยครับ แล้วช่วงของแฮนด์บาร์ก็จริง มันไม่ได้ยืดยาวไปมาก ยื่นแขนมาจับค่อนข้างที่จะกระชับ และทำให้ได้รับความมั่นใจในการขับขี่ครับ รวมไปถึงในเรื่องของการขับขี่ต้องบอกเลยว่า ถ้าคุณขับรถมีคลัตช์เป็นนะครับ ตัวรถคันนี้ครับมีรอบมาให้ตั้งแต่เกียร์หนึ่งเลยทีเดียว เรียกได้ว่ามีรอบพอที่จะพาตัวรถไป แต่อาจจะต้องทำความคุ้นเคยกับตัวรถนิดนึง ผมอาจจะบอกได้ว่าเพราะว่าตัวรถอ่ะค่อนข้างมีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ เพราะว่าน้ำหนักของตัวรถครับอยู่ที่ 240 กิโลกรัมครับ น้ำหนักเนี้ยพร้อมเชื้อเพลิงและน้ำมันด้วยนะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องทำความคุ้นเคยในเรื่องของน้ำหนักของตัวรถ เพราะว่าอย่างใช้งานเนี่ยผมแบ่งเป็น2ส่วนนะ อย่างแรกคือถ้าคุณใช้งานในตัวเมืองเนี่ยอาจจะต้องทำความคุ้นเคยแล้วผมเชื่อว่าการขับขี่เนี่ยไม่ยาก เพราะแรงบิดของตัวรถค่อนข้างที่จะพาตัวรถไปได้ค่อนข้างที่จะสมส่วนครับแฮนด์ทั้งสองข้างพอที่จะผ่านไปได้ ผมมองว่าไม่ติดแน่นอน ถ้า ไม่ใช่ในจังหวะที่รถติดมากๆ อย่างเช่นทางถ้าอย่างเป็นรถเล็กผ่านได้ รถคันนี้ Shotgun 650 ก็น่าจะผ่านได้เช่นเดียวกันครับผม และถ้าในเรื่องของการขับขี่ทางไกลล่ะจะเป็นยังไงบ้าง ผมมองว่า 1 คือในเรื่องของ position ท่านั่งที่ค่อนข้างขับขี่สบายครับ และในเรื่องของรอบของตัวรถเองที่สามารถพาคุณเดินทางไกลได้อย่างไม่น่ากังวลมาก แต่อาจจะมี 1 จุดอย่างเดียวครับ แน่นอนว่าในเรื่องของตัวรถ ถ้าคุณขับขี่ทางไกลครับ ไม่ได้ว่ามีชิลหรือที่บดบังในเรื่องของช่องลม เพราะฉะนั้นอาจจะมีลมปะทะตัวคุณค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย อันนี้ก็ต้องอาจจะเป็นการขึ้นอยู่กับความชื่นชอบครับของแต่ละคนรวมถึงขับทางไกลถ้างั้นโดนลมปะทะบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้คุณเหนื่อยล้าได้ง่ายกว่านั่นเองครับผมต้องมองว่าในเรื่องของการขับขี่ต้องบอกว่าทาง Royal Enfield Shotgun 650 Setting มาค่อนข้างที่จะ friendly มากขึ้นนะ ผมมองว่าถ้าทำความคุ้นเคยกับตัวรถไม่นานนะครับ ขับขี่รถมีคลัตช์เป็นก็สามารถขับขี่รถคันนี้ได้อย่างสนุกครับ ในส่วน custom อื่นๆเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าคุณจะไปจูนคุณจะไป set up อย่างไรให้เข้ากับตัวคุณเองครับ เพราะรถคันนี้ออกแบบมาเพื่อให้อิสระในการ custom ของคุณนั่นเองครับผม มาดูกันที่บทสรุปของเจ้า Shotgun 650 กันครับ ผมจะแยกเป็น 2 ส่วนนะครับสำหรับบทสรุปของเจ้า Shotgun 650 ครับ แน่นอนว่ากลุ่มแรกน่าจะเป็นกลุ่มที่เป็น new user เลย คุณมองหารถที่จะขับขี่ใช้งาน daily life เนี่ยใช้งานได้ทุกวัน และเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะ complete มาตั้งแต่โรงงาน รวมไปถึงอยากได้รถในสไตล์นี้แต่ไม่เหมือนใคร และก็แน่นอนว่าทำไมถึงมัน complete แล้วใช้งานได้ทุกวัน เพราะว่า position ในการขับขี่ครับมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์และก็สะดวกนั่นเอง รวมไปถึงการ service นะวันนี้ทาง Royal Enfield ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้ว ในเรื่องของ Day ขี่ Daily Life ใช้งานได้ทุกวันครับ สิ่งที่ให้มาในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ มีมาครบถ้วนครับ ในการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันเอง รวมไปถึงช่วงหน้าโช้คล่างแบบหัวกลับเนี่ยดิสเบรกมีมาให้ เรื่องของความปลอดภัยมีมาให้ครบ ในเรื่องของความคลาสสิกก็ยังมีอยู่ครับ ในเรื่องของการตกแต่งจะไปต่อยอดต่อ อันนี้ก็สามารถทำได้ดีครับสำหรับเจ้า Shotgun 650 ครับ และอีกส่วนหนึ่งครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมมองว่าคือใครอยากหาได้รถที่มันมีทรงอมตะ แน่นอนว่ายังมีความดั้งเดิมของตัวรถที่สามารถต่อยอดเพื่อการ custom ได้ อยากไป modify ต่ออยากไปตกแต่งต่อ แต่ก็ยังคงไว้ด้วยเอกลักษณ์ของแบรนด์ รวมไปถึงตัวรถมีเทคโนโลยีมาให้ การจอดไว้เท่ๆขับขี่หยุดหยุดชิวๆวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยสตาร์ทติดชึ่งเดียวคันนี้ผมว่า Shotgun 650 ก็ค่อนข้างทำได้ดีครับผม แน่นอนครับว่าอยู่ที่คุณเลือกครับ ผมอยากแนะนำให้ทุกคนไปลองขับขี่ที่ศูนย์บริการเองนะ Royal Enfield ก็ศูนย์บริการนะวันนี้ก็ทั่วประเทศค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้ว ยังไงก็สามารถไปลองดูได้ครับว่าคุณชอบหรือเปล่าสำหรับเจ้า Royal Enfield Shotgun 650 คันนี้นะครับผมอ่ะสำหรับคันที่ผมลองนำมาขี่เนี่ยที่จริงเขามีอยู่ 4 โมเดลนะ อย่างคันนี้ครับ สี Stencil White ครับ คันที่ผมนำมาลองขับขี่คันนี้ครับ เปิดราคามาที่ 769,000 บาทครับ ก็สามารถไปลองติดต่อได้ที่ศูนย์ Royal Enfield ทั่วประเทศนะครับผม ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในทุกช่องทางของนิตยสารมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยว่าคุณอยากจะดูรถแบบไหนได้เลยนะ ทั้งรถน้ำมัน รถไฟฟ้า เผื่อเราจะได้หาแนวทางต่อไปครับนำรถโมเดลใหม่ๆ มาให้ทุกคนชมครับ วันนี้ผมแม็กขอตัวลาไปก่อนครับ ไปเลยครับ ปึ๊ดป๊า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 ดอ๋อไม่มีไม่มี